ไฮไลท์เป็นไฮไลท์ของสวนสนุกนี่นะครับ
ครับ
ครับผม
เป็นหนึ่งในไฮไลท์จริงๆมีตั้งเหรอ
เดี๋ยวอ่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์
เออมีหลายไฮไลท์
ซึ่งต้องบอกว่าตัว Extreme เนี่ยนะครับเป็นการพัฒนามาจากไวกิ้งเวอร์ชันสองนี่เพราะไวกิ้ง
อ่า
เหรอ
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นขึ้นตรง
ใช่
ครับ
อย่างเดียวแต่เนี่ยมันจะหมุนด้วย
จริงป่ะฮะ
แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
อ่า
มันหมุนด้วยแล้วก็ทำมุมถึงสองร้อยเจ็ดสิบองศานะครับ
ครับ
ใช่นะฮะก็
ซึ่ง เสียวแน่ๆ
อ่าใช่เอ่อสำหรับใครที่เคยเล่นไวกิ้งเนี่ยมันคือขึ้นลงตรงๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ
มันก็ไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่แต่พอ
ครับ
นี่มีถอยหลังลง
มันหมุนด้วยอ่ามันหมุนหมุนแบบ
อ่า
มีตะแคงข้างลง
หมุนเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาแล้วขึ้นอีกสองร้อยเจ็ดสิบองศาโอ้โหอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ ครับ คุณพูดเหมือนคุณเคยนั่งเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปถาม
จินตนาการ
เราไปถามคนที่เขาลองนั่งดูซิว่า
ครับ
เออ
มัน
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไง
อ่าตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย
รู้สึกยังไงครับ
ตอนนี้นะครับ เขาเล่นกันเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเฮ้ยเขาลงกันทางนี้หรือเปล่าออกกันทางนี้เดี๋ยวเราจะ ตามไปเมาส์กับเขาด้วยฮะว่าเขาขึ้นไปไอ้โบ Extreme เนี่ยแล้วเป็นแบบไหนนะฮะ หายมึนเนี่ยครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ฮะ
ยังยังไม่ยังไม่มึน
หายมึนเนี่ย ฮะ
ยังไม่หายเลยครับ
เอาอย่าง
เออฮะ
รู้สึกยังไงครับผมอยู่อยู่ข้างบนรู้สึกยังไง
ยกหน่อย
เพลงมันหรือว่าเครื่องเล่นมันกันแน่ฮะ มันทั้งสองอย่างเลยแล้วทำไมผมผมกระเซิงอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
มันมันเป็นยังไง
เอ้าคุณก็ขึ้นไปข้างบนมันก็ต้องแบบมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
มันรู้สึกยังไงบ้างครับตอนอยู่ข้างบน
สุดเลยครับ
สดสด มีอย่างอื่นอีกไหมนอกจากสดสดเสียวไหม
เดี๋ยวไม่ตีว่าพี่ก็ลองเอง
พี่ต้องลองเอง เห็นไหมน้องเขาบอกว่าคล้ายๆไวกิ้ง
เสียว อ่า
ใครไป
ถ้าเสียว คือตรงประเด็นเลยเสียว
แน่นอนโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis.
You know it's kinda hard just to get along today. Our subject isn't cool, but he fakes it anyway. He may not have a clue and he may not have style, but everything he lacks, well, he makes up in denial. So
มาถึงที่แล้วนะครับไม่ลงได้ไงนะฮะมันเห็นเขาบอกว่าเสียวขนาดนี้มันขนาดนี้ช้าอยู่ใหญ่
อ่า
ไม่รู้ว่าจะ
เฮ้ย
ไม่ผมว่าคุณสองคนลองดีกว่า
ทำไมเดี๋ยวจะเล่นโชว์
เออคุณเล่นโชว์ไปเลย
เฮ้
เฮ้ย
ย
บอยสเก๊าท์เนี่ย
มันคือ
มันต้องทำหมด
ใช่
ไปต่อแถวเลย
ไอ้ไอ้จะดูดิฟนะ
ไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไป ไม่ไป เฮ้ย เมื่อกี้ เขาเรียกว่า
Extreme
อีกอันหนึ่งที่เรากำลังจะเดินมานี่คือแร็กนาร็อก
แร็กนาร็อก
Ragnarok นะครับ
อ่าชื่อเหมือนเกมนะ
ชื่อเหมือนเกมใช่
อ่า ใช่
มันเป็นเครื่องเล่นแบบนี้
ดูจากการดีไซน์แล้วเนี่ยน่าจะผสมผสานระหว่างล่องแก่งนะไม่ล่องแก่งกับถ้วยถ้วยทำอะไรทุกอย่าง
ใช่ครับ
เพราะว่าลากขึ้นไปแล้วก็ไปตามรางแล้วก็มีหมุนด้วยนะฮะอ่าดูจากการเล่นนะฮะ
ว่า อันเนี้ยเป็นหนึ่งในเครื่องเล่นที่เหมาะกับผม นะฮะ
เขาเครื่องเล่นนี้เขากำหนดไว้นะฮะ
อ่ะแล้วคุณเล่นไหมล่ะคุณเล่นเปล่า
อายุไม่เกินยี่สิบห้า ปีเล่นได้นะฮะ
เอาคุณเล่นหรือเปล่าล่ะ
อ่าได้อันนี้ถ้าจะไม่ไม่ไม่ทับใจจอร์จไม่ทับใจจอร์จเท่าไหร่
อ่ะนะ ทำไมอ่ะ
เอาผมมันต้องอะไร
มันมัน basic ไปสำหรับ
เอ อ
มัน basic ไปสำหรับวัย extreme อย่างผมอะครับ
ใช่ถ้าพูดเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือเบเบเนี่ยเบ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 
มันเบบาย อันนี้เนี่ยอาจจะไปสะ ตะกิดปุ่มคันนิดหน่อย
อ่า ไม่ถึง
พูดแล้วเสียอะไรเนี่ย
ไม่ถึงขนาดกับ
อ้าวถ้าอย่างนั้น เราจะส่งคุณดิ๊พไปดูว่าเครื่องเล่นอันเนี้ยมันน่ากลัวขนาดไหนนะครับ
อ่า
ผมไปคนเดียวเล่นคนเดียวเลย
เชิญครับผม
ได้ ไปทำหน้าที่ อ่า มา
โอ้ยกลัว
โอ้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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
เออตอนนี้มันกำลังเริ่มสะกิดปุ่มคันผมขึ้นมานิดหน่อย
อ่านะฮะ
เอ้ยมีมีมี
มีซาวด้วยมีซาวตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี่ธรรมดาเนี่ยธรรมดา เด็กๆอุ้ยแต่วิวสวยวิวสวย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วมันเริ่มเอาแล้วมันเล่นเราแล้ว
กรี๊ดกรี๊ดแบบเลยข้างล่างเออ
อ่า โอ้โหเสียวเสียว
เออ
เสียวเสียว
จี๊ดอ่ะ
เสียวเสียวโอ้ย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 เริ่มแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้หน่อยนิดหน่อยธรรมดา เบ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 โอ้ เฮ้ย ว้าว โอ้ย มันจะเหวี่ยงไม่ได้ โอ้ย โอ้นะ โอ้นะเออใช้ได้ทีเดียว
น้ำตาไหล
ดูวันหลังต้องให้น้องดิ๊บไปฝึกมาใหม่ สุดยอด ถือว่าโอถือว่าโอ
โคตรเสียวเลย ผมมีความรู้สึกว่า ไอ้แร็กนาร็อกเนี่ยเหมือนมันจะไม่เสียวนะ
ทำให้รู้สึก มันนิดๆ
อ่
ครับ
ครับผม
า
แต่ยังไม่สะกิดความเสียวผมสักเท่าไหร่ครับ
ครับผม นะฮะก็
อันต่อไปเนี่ย ผมว่าต้องมีใครไว้สักคนหนึ่งอาจจะฉี่เล็ดได้
ไม่กล้าขึ้นอ่าซึ่งอันต่อไปที่เราจะไปเล่นคือ
อ่า
นู่นครับผม
เขาเรียกมีชื่อว่า
Drop Zone ครับ
อ่า
แต่ผมเขียนเห็นเขาเขียนว่า Mega Drop
ใช่ใช่คือบางที่บาง
อ๋อ Mega Drop ครับ
ที่
Mega Drop ครับ Mega Drop นะฮะอ่ะ
ที่เขาเรียก drop zone นะบางที่เขาก็เรียก mega drop อย่างที่นี่เรียก mega drop
อ่ะตามมาตามมา อ่ะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรจะไปกันซูเปอร์ไจแอนท์ไม่ไกลนะครับเมืองทองธานีนี่เองนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเปิดตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าทุ่ม
อ่า ครับผม อ่าใช่
นะครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่นะครับ
เปิดตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงถึงเที่ยง
ถึงเที่ยง
ถึงเที่ยงคืน
คืนเลยนะฮะแวะไปได้นะครับขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำก็คือซูเปอร์ไจแอนท์ด้วยนะครับแล้วก็ผมมีข่าวมาฝากกันด้วยนะครับสำหรับงานของ
นะฮะ ก็ ซุปเปอร์ใจแอนด้วยนะครับ ครับ
Adidas
อ่า
นะครับเป็นงานที่มีชื่อว่า Adidas All ยี่สิบสี่
ครับผม
นะครับเป็นการแข่งขัน Extreme Dance
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอ
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอเต้นกันอย่างนั้น
เต้นไม่หยุดเหรอแข่งแข่งความนานเหรอ
ผมไม่รู้ว่าเขาแข่งกันทีนี้มีแข่งกีฬาหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลจักรยานผาดโผน
อ
โอ
หรือรวม้การเต้นด้วย
ืม อื
อืม
นะครับก็ใครที่สนใจก็เข้าไปได้ที่
ม
ดับเบิลยู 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 ดอท adidas all twenty four dot com
อ่า
นะครับใครสนใจอยากจะไปร่วมสนุกงานในวันนี้นะครับจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มิถุนายน
ก็
ระหว่างสยามเซ็นเตอร์แล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่
อ่า
นะครับตั้งแต่เวลาสิบเก้านาฬิกาถึง
สิบเก้านาฬิกาของวันที่สิบเอ็ด
ของวันที่ สิบเอ็ด
ถึงสิบเก้านาฬิกาของวันที่สิบสอง
ถึง สิบเก้านาฬิกาของวันที่
อืม
สิบสอง นะครับใครสนใจอยากจะไปสนุกสนานไปร่วมการแข่งขันมีเงิน
ไปดูก็ได้
มีเงินรางวัลถึงสามแสน
เท่าไหร่เท่าไหร่
บาทเลย
อื
ไปดูก็ได้
ม
นะครับ
เออ
นะครับ
ถ้าไม่เข้าร่วมก็ไปดูไง
นั่น อ่าใช่ใช่
อ่า ฮะ
นะฮะ
เอ๊ะคุณพูดยังไงเนี่ย
อ่า
คุณจะไปร่วมร่วมแข่งไหมเต้นไหวเปล่า
เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพมาให้ดู
ไอ้เต้นน่ะ ไอ้เต้นน่ะยังเต้นไหวอยู
เออเดี๋ยวเราไปเก็บภาพมาให้ดู
่ ไอ้เต้นน่ะยังเต้นไหวอยู่แต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงจะเต้นกันยังไง
เอ้าก็คุณอยากเขาเป็นวัยรุ่น
เออ เหรอ
คุณน่ะห้านาทีก็ไม่ไหวแล้ว
เอ้ยผมห้านาทีไหวแต่นาทีที่หกผมก็ไม่ไหวแล้วเออ
เอาล่ะครับอ่ะ โอเคมากๆเลยนะครับยังไงเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บภาพงานในวันนั้นมาให้ดู
ครับ อ่
อ่า
นะครับกับงาน Adidas All ยี่สิบสี่
านะครับ
นั่นเองนะครับ
แล้วผมขออัปเดตนิดนึงครับ
ครับ
ครับ
สำหรับแฟนคลับของพวกเราบอยสเก๊าท์นะครับวัน
อ่า
ครับผม
ที่สี่มิถุนาก็เราจะมีกิจกรรมนะครับเราใช้ชื่อกิจกรรมว่า สร้างฝัน
อืม
แล้วก็อะไรนะ
คืนคนดีสู่
โอ
นั่นไงนั่นแหละประเด็นนะครับ
สังคม นะครับ
้
เราจะไปจัดคอนเสิร์ตแล้วก็ร่วมพูดคุย
นะฮะ meeting meeting
อ่า meeting
meeting
ครับผม
ให้กำลังใจกับ นักโทษจากทัณยสถานหญิง
ทัศสถานหญิงอ่า
ทัณฑสถานหญิงนะครับมีนบุรี
มีนบุรี
ครับผม
อืม
ครับก็เวลาก็ตั้งแต่
เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป
เก้าโมงเช้าเป็นต้น
ครับผม
นะครับใคร
ไปก็จะมีคอนเสิร์ตแน่ๆก็คือ Boy Scout
ครับผม
อ่า
แล้วตอนนี้สินเจริญเขาก็เขาก็ถามถามมาว่าเขาถ้าเขาจะไปขอเล่นเนี่ย
ครับ
ไปแจ
ได้
อ่
มด้วย
ไหมอ
า
เออ่
าก็วันนั้นก็อาจจะมีสินเจริญไปด้วยก็รอเ
ได้
อ่า
คลียร์คิวกับเขาอยู่
ครับ
ครับผม
วันที่สี่นะครับฝากข่าวด้วย
ผมใคร ครับผม ครับใครสนใจนะครับก็เข้าไปได้ที่เอ่อ
ที่
ดับเบิลยู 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 Facebook
Facebook อ่า
slash boyscout fan club
อ่าเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องบอกจำนวนคนที่แน่นอน
นับจำนวนคน ครับผม
ครับ
นะฮะ
เพราะว่ามันเป็นสถานที่ราชการ
อืม
ครับ
ครับ
อ่า
ผม
ผม
เวลาใกล้หมดแล้วนะ
อ่ะ
ครับผม
ครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับ ลามิน่าฟิล์มนะครับ
ครับ
โอ้
ฟิล์ม
ผม
ทำไมครับ
ติดรถยนต์ลามิน่าฟิล์มเป็นผู้สนับสนุนรายการเรานะ
ครับ
อ๋อ
ฮะ
ผม
เช่นกันครับเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับจาก โอดีเอส
โอดีเอสที
ทีตอนนี้มีลด
ครับผม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปดูได้ที่สาขาพระรามเก้าหรือ อาร์ ซี เอ นะครับตรง อาร์ ซีเอ
อ่า
ครับผม
ลดหกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับผมแล้วก็นี่ครับเสื้อผ้าสวยๆคอลเลกชันใหม่ๆนะฮะของพวกเรานะครับจาก
สวยๆอ่ะ
Esprit นั่นเอง
นี่มีขายเลยมีขายอยู่ในช็อป
มีขายอยู่
ไม่ขายเป็น
เลย
ทุกช็อปทุกที่เลย
คอลเลคชันล่าสุดเลยทีเดียว
นี่ไปตบกันมา
ครับไปตบกันมาคืออะไรครับ
อ่า ไปขอเข้ามาดีๆแหละไม่ได้ไปตบเออ
ขอเข้ามาดีๆไม่ใช่ตบจักรยานสมัยก่อน
เออ
นะอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Boy Scout วัดแสบก็คงจะหมดเวลาลงเท่านี้แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
เจอกันได้ใหม่อาทิตย์หน้าทางช่อง
ครับ
ครับผม
ทีสปอร์ตนะครับ
ผิดพลาดประการใด
ผิดพลาดประการใด
เออ
ก็ดูอาทิตย์หน้า
ก็
จะปรับปรุง
ที่หน้ามีเรื่องสนุกสนุกแบบนี้นะครับมาเมาส์กันสนั่นแบบนี้แน่นอนนะครับก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับทุกวันอาทิตย์ในเวลา
ครับผม
สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับวันนี้เราสามคนลากันไปแล้วนะครับพบกันใหม่
ถ้าไม่ดู
ครับผม
สัปดาห์หน้าครับ
ถ้าไม่ดู
แล้วไม่ดูก็ต้องดูไง กลับมาดู
ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ